สวัสดีครับสงครามยูเครนมันเหมือนการฉีกหน้าเครื่องบินของรัสเซียนี่แบบชัดๆคนที่ติดตามข่าวเครื่องบินก็จะรู้ว่าเครื่องบินของรัสเซียนี่มีปัญหาตั้งแต่เครื่องยนต์อุปกรณ์ระบบแอดมินก็นำเสนอมาตลอดทั้งฝั่งของสหรัฐอเมริกาและก็รัสเซียนะครับแน่นอนว่าโดยเฉพาะกับรัสเซียไม่มีใครเชื่อเพราะเชื่อว่ารัสเซียมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยบางคนเชื่อว่าเทคโนโลยีของรัสเซียดีกว่าสหรัฐอเมริกานี้ด้วยซ้ำแอดมินเสนอเรื่องเครื่องบินของรัสเซียมีปัญหาเรื่องเรดาร์ระบบการบินเครื่องยนต์ที่ดูเหมือนว่ารัสเซียจะอ้างสรรพคุณนี้เกินจริงไปโดยเฉพาะกับเครื่องบินที่พัฒนาต่อมาจาก su-27 นะครับไม่ว่าจะเป็น su-30 su-34 su-35 อธิบายก็คือรัสเซียเนี่ยยึดแบบจาก su-27 โดยเพิ่มอุปกรณ์นี้เข้าไปออกแบบใหม่เล็กน้อยแต่ว่ารัสเซียอ้างว่า su-30 นะครับเป็นเครื่องบินหลายบทบาทขับไล่โจมตีสกัดกั้นได้ su-35 เป็นเครื่องบินนักล่าเครื่องบิน stealth มันก็มีข้อกังขาว่าเครื่องบินของรัสเซียเนี่ยไม่น่าจะพัฒนาไปไกลได้มากขนาดนั้นเพราะรู้อยู่ว่ารัสเซียมันมีข้อจำกัดนะครับในสงครามยูเครนก็บอกได้หลายอย่างว่าเครื่องบินของรัสเซียไม่ได้เก่งขนาดนั้นเพิ่มอุปกรณ์ขึ้นมาจากยุคโซเวียตนี้เล็กน้อยแม้แต่ su57 เครื่องบิน stealth ของรัสเซียก็ถูกปรามาสนี่เหมือนกันเครื่องบินของรัสเซียนะครับ su-34 su-35 นี่ถูกยิงตกในยูเครนจริงๆมันเป็นเรื่องปกติเครื่องบินเนี่ยสามารถถูกยิงตกได้แต่ว่ากับยูเครนที่แทบไม่มีทางสู้แต่ว่ารัสเซียก็ยังครองน่านฟ้านี้ไม่ได้นะครับไม่กล้าใช้เครื่องบินนี้มากนักมันก็แสดงถึงความด้อยของเครื่องบินของรัสเซียเกี่ยวกับระบบและก็ความสามารถของอาวุธ นอกจากรัสเซียแล้วนะครับลูกค้าที่ซื้อเครื่องบินของรัสเซียไปก็ต้องประเมินตัวเองด้วยการซื้อเครื่องบินนี่มันสำคัญมากเพราะว่ามันหมายถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยอย่างกรณีของไทยจะซื้อ F-35 อันนี้ก็ต้องคำนึงถึงความสัมพันธ์และก็การช่วยเหลือด้านต่างๆทั้งทางทหารและก็เศรษฐกิจแน่นอนว่าไทยนี่พึ่งพาโลกเสรีและการที่เรามีทุกวันนี้ได้เพราะว่าโลกเสรีคุยได้ว่าเจริญกว่าเพื่อนบ้านได้เพราะว่าโลกเสรีนะครับถ้าพูดแบบคนไม่คิดก็คือทำไมไม่ไปซื้อที่ราคาถูกกว่าของรัสเซียก็มีของจีนก็ถูกกว่าเยอะทั้งsu35 J10 ก็มีอันนี้เป็นคนไม่ได้มองแบบรอบด้านนะครับแอดมินถือว่าไม่ได้มีความรู้ทางการเมืองระหว่างประเทศเลยพวกนี้พอๆกับนับถอยหลังสงครามโลกครั้งที่3นั่นแหละครับ ส่วนอีกเคสนะครับที่มีคนพูดถึงกันมากก็คือประเทศเพื่อนบ้านของไทยที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่ยอมอัปเกรดเครื่องบินให้ก็ไปว่าสหรัฐอเมริกาเรื่องมากจะใช้ก็ต้องขออนุญาตที่ไหนได้สหรัฐอเมริกาก็ทำเพื่อไทยนี่แหละครับเพราะมีข่าวว่าประเทศเพื่อนบ้านคนนั้นเนี่ยสนับสนุนผู้ก่อความไม่สงบมันต้องมีมาตรการสั่งสอนจนเพื่อนบ้านหันไปหารัสเซียแบบงอนๆได้su30มางอนกว่าเดิมนะครับมันไม่พร้อมบินสหรัฐอเมริกาก็ไม่ให้รัสเซียก็ไม่ไว้วางใจก็อยู่แบบเหงาๆนั่นคือตัวอย่างนะครับ แต่ตัวอย่างหรือว่าความบุ่มบ่ามที่ใหญ่ที่สุดในโลกอันนี้ไม่มีใครเกินหน้าอินเดียอีกแล้วนะครับเชื่อว่าsu30ของรัสเซียเนี่ยทำได้ทุกอย่างซื้อมาเลยครับ200กว่าลำสุดท้ายแล้วไม่พร้อมบินความสามารถไม่เป็นไปตามที่โฆษณานี้เอาไว้แต่ว่าด้วยความตึงเครียดของอินเดียที่มีปัญหาชายแดนอยู่อินเดียก็แก้ปัญหาด้วยการไปซื้อลาฟาวมานะครับหวังเอามาเป็นเครื่องบินขับไล่อินเดียก็เจอดอก2เข้าไปความเร็วของลาฟาวต่ำกว่ามาตรฐานของเครื่องบินขับไล่และอาวุธของลาฟาวนี่สั้นจุดจูอินเดียมันก็ยังไม่จบนะครับคู่กรณีของอินเดียอย่างจีนเนี่ยก็ประจำการ J-11 มันก็คือ su27 ที่จีนเนี่ยนำมาทำเองและจีนก็ยังมี J-20 เครื่องบิน stealth แล้วก็นำเข้าประจำการเขตลาดักนี่ไปแล้วนะครับซึ่งก็เป็นเขตพิพาทระหว่างจีนกับอินเดียจีนเร่งสร้างโครงสร้างพื้นฐานนี่บริเวณนั้น ความจริง J-20 มันมีขนาดใหญ่ไม่มีปืนกลอากาศไม่ได้มีความเร็วมากนักแต่ว่า J-20 เนี่ยมันได้เปรียบ su30 MKI ของอินเดียก็คือเรื่องระบบนี่แหละครับจีนอาจจะเห็นเครื่องบินของรัสเซียในยูเครนแล้วมั่นใจก็เลยส่ง J-20 นี่มาเลยเหนือกว่าแน่ๆแม้ว่าจะเป็น J-20 รุ่นแรกๆก็ตามนะครับเพราะระบบเครื่องบินของรัสเซียก็ไม่ได้ใหม่ขนาดนั้นพิสูจน์มาแล้ว J-20 ถึงแม้ว่าจะมีข้อกังขาเยอะเกี่ยวกับความสามารถแต่ไม่ใช่ว่า J-20 เนี่ยบินไม่ได้นะครับมันบินได้และวัตถุบินได้ทุกชนิดสู้กับเครื่องบินของรัสเซียได้ J-20 ไม่เป็น stealth 100% ไม่เป็นไรขอให้บินขึ้นแล้วก็ยิงขีปนาวุธได้เป็นพอแน่นอนว่าอินเดียก็กังวลใจนั่นแหละครับsu30 MKI MiG 29 Mirage 2000 นั่นคือสิ่งที่อินเดียเนี่ยเตรียมรับความจริงมันจะไปสู้อะไรได้ล่ะครับมันเป็นเครื่องบินโจมตีภาคพื้นนี้ทั้งนั้นมีข่าวว่าจีนใช้ J-20 มากขึ้นตามแนวชายแดนอย่างสบายใจอาจจะดูตัวอย่างมาจากสงครามยูเครนนะครับsu30 นี่หมูหมูทำไงได้ล่ะครับบุ่มบ่ามซื้อไปแล้ว200กว่าลำมันก็จะเป็นต้องใช้นั่นแหละครับ